ระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นต้นแบบนะคะในเรื่องของความอดทนและก็ความเสียสละนะคะผ่านการทรงไถ่บาปนะคะใน แผนการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์นะคะที่ พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกใบนี้นะคะและพระองค์ได้ทรงทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จแล้วนะคะ โดยแผนการนี้นะคะเป็นการช่วยกู้นะคะ ทำให้มวลมนุษย์ได้รับความรอดนะคะเป็นการส่งพระเยซูคริสต์ลงมาตายไถ่บาปแทนเรานะคะอย่างยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกนะคะได้พูดว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะคะซึ่งเราจะนำต้นแบบที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้อดทนและเสียสละจากแผนการที่พระเจ้าทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนมาปรับใช้สำหรับชีวิตของเรานะคะที่เราจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จด้วยความอดทนและเสียสละนะคะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะที่จะนำเรานะคะ ในฮิบรูบทที่สิบสองข้อสองนะคะที่เป็น หลักการที่เราจะใช้ในวันนี้ด้วยกันนะคะมีอยู่ด้วยกันสี่ประการนะคะแต่เราจะอ่านพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะคะฮิบรูบทที่สิบสองข้อสองนะคะเราอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สามขอให้เราจ้องอยู่ที่พระเยซูซึ่งเป็นผู้นำความเชื่อของเราและเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์แบบพระองค์ได้อดทนต่อการถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อความยินดีที่รอพระองค์อยู่พระองค์ไม่สนใจกับความอับอายที่ต้องตายบนไม้กางเขนและในตอนนี้พระองค์ได้นั่งอยู่ทางขวาขององค์ลังของพระเจ้านะคะพระธรรมตอนนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ประการนะคะที่จะนำเราให้เห็นถึงการที่เราจะเอาหลักการนี้มาใช้เพื่อการที่จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จด้วยความอดทนและเสียสละแบบตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทำนะคะในประการแรกก็คือ ให้พระเยซูเป็นผู้นำในชีวิตของเรานะคะจาก ในท่อนแรกของพระธรรมฮีบรูนะคะได้บอกกับเราว่าขอให้เราจ้องอยู่ที่พระเยซูซึ่งเป็นผู้นำความเชื่อของเราและเป็นผู้ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าถามชีวิตของเราทุกคนทุกวันนี้ ใครคือผู้นำในชีวิตของเรา นะคะ แน่นอนว่าทุกคนอาจจะตอบว่าก็พระเจ้าไงพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของเรานะคะก็เป็นสิ่งที่ดีและขอบคุณพระเจ้านะคะถ้าทุกวันนี้เรามีพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองเป็นพระเจ้าผู้นำในชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะอยากให้เป็นภาพภาพนี้นะคะที่เราจะเช็คชีวิตของเรานะคะว่าพระเยซูทรงเป็น ผู้ครอบครองบัลลังก์ใจของเราหรือว่าเป็นตัวเรานะคะ ซึ่งถ้าชีวิตของเราเนี่ยให้พระเยซูเป็นผู้ ครอบครองเป็นผู้นำในชีวิตของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าชีวิตของเราจะสมบูรณ์นะคะ ผ่านชีวิตใหม่ที่พระเยซูคริสต์ทรงมอบให้นะคะ แต่ถ้าวันนี้พี่น้องเรารู้ว่าเรื่องของความอดทนกับความเสียสละ หลายคนยังไม่ทำทำไม่ได้ หรือยังเอ่อเรียกว่ายังไม่ผ่านบททดสอบแล้วกันเนาะ ขอพระเจ้าที่จะทรงเป็นผู้เติมเต็มนะคะ เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้จะเป็นผู้เติมให้เต็มให้สมบูรณ์นะคะ ถ้าเรายังขาดอยู่ ขอพระเจ้าที่จะทรงเติมชีวิตของเราให้สมบูรณ์ รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราใหม่นะคะ โดยการในเรื่องของความอดทนและความสมบูรณ์นะคะ เมื่อ เอ่อเรายอมจำนนกับพระเจ้านะคะ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรานะคะ เราก็จะมีชีวิตที่เรียนรู้จากการอดทนและเสียสละมากขึ้นนะคะ และประการที่สองนะคะ เรามอบชีวิตให้พระเจ้าแล้วใช่ไหมคะ ประการที่สองคือพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้จากการรักคนอื่นนะคะ อย่างที่พระเยซูทรงรัก ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อสอง ที่เป็นท่อนลงมาว่าพระองค์ได้อดทนต่อการถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ การตรึงบนไม้กางเขนในสมัยก่อนเนี่ย มันคือการที่ประหารชีวิต ที่ถูกใช้เพื่อ นักโทษที่มี ความเอ่อเป็นคนที่ชั่วร้ายนะคะ ทำ ทำสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็ทำอยู่ในสมัยจักรวรรดิโรมันนะคะ เป็นวิธีการประหารชีวิตที่ ทำให้คนที่เอ่อ โดนลงโทษเนี่ยเสียชีวิตแบบเจ็บปวดที่สุด เพราะเขาจะถูกตอกด้วยตะปูนะคะ แล้วก็ผูกตึงอยู่บนไม้กางเขน แล้วก็ปล่อยไว้ให้เลือดไหลตายแบบช้าๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่ น่ากลัวแล้วก็ เจ็บปวดมากนะคะ ซึ่งพระเยซูองค์นี้นะคะ ได้รับ ความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคะ ที่บนไม้กางเขนเพื่อเราทุกๆคนนะคะ และพระองค์ทรงอดทนนะคะ ต่อความผิดบาปที่พระองค์ทรงรับไว้ที่พระกายของพระองค์นะคะ นางไมอิสยาห์นะคะ บทที่ ห้าสิบสาม ข้อห้านะคะ ได้พูดว่าแต่ท่านถูกบาดเจ็บ เพราะความทรยศของเราทั้งหลาย ท่านฟกช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่าน ที่ท่านจะฟกช้ำนั้นก็เพื่อให้เราทั้งหลายหายดีนะคะ เช่น นั้นนะคะ ชีวิตของพระเยซูได้อดทนเพื่อรับความผิดบาปเพื่อแทนเราทั้งหลายนะคะ เป็นการเสียสละที่เป็นค่าไถ่เพื่อให้เราทุกๆคนได้รับความรอดนะคะ แล้วสิ่งที่พระเยซูกระทำคือการที่พระเยซูถวายชีวิตของพระองค์ไถ่เรา ให้ถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ พระองค์ถวายชีวิตหนึ่งครั้ง แต่สามารถชำระชีวิตของเราทุกๆคนเนี่ยให้บริสุทธิ์นะคะ สมบูรณ์แบบ และพระเจ้าสัญญาว่าเราจะไม่จดจำบาปของพวกเขาอีกต่อไปนะคะ ก็คือความผิดบาปของเราทั้งสิ้นเนี่ยพระเยซูได้ล้างหมดแล้วและนี่คือพระคุณของพระเจ้านะคะที่พระเจ้ามอบให้กับเราทุกๆคนนะคะและนั่นคือความรักของพระเจ้านะคะที่มีต่อชีวิตของเราทุกๆคนคือการที่มีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะซึ่ง เป็นพระคุณของพระเจ้านะคะที่มีกับเราทุกๆคน และเป็นสิ่งที่พระองค์ปรารถนาไม่อยากให้คนหนึ่งคนใดเลยนะคะที่จะจะพินาศนะคะแต่ว่าพระเจ้าให้โอกาสทุกคนนะคะที่จะกลับใจใหม่นะคะและรับการอภัยบาป นั่นคือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขที่จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยวางต้นแบบไว้เรื่องของความรักที่เราจะเรียนรู้ที่จะอดทนและเสียสละ ให้กับคนที่อยู่รอบข้าง เพราะว่าชีวิตของเราไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียวใช่ไหมคะเรามีสังคมเรามีเพื่อนเรามีครอบครัวเรามีคนที่รักเรามีเพื่อนที่ทำงานนะคะเราต้องเจอผู้คนมากมายในชีวิตของเราฉะนั้นเองนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะเรียนรู้จาก การที่เราจะรักแบบไม่มีเงื่อนไขพระเจ้าก็วางต้นแบบไว้ให้แล้วนะคะดังที่พระเยซูเนี่ยทรงวางไว้ ในตอนที่พระเยซูล้างเท้าสาวกใช่ไหมคะพระเยซูได้พูดว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็รู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรานะคะดังนั้นเรา จะดำเนินชีวิตของเราในแบบที่พระเยซูทรงรักเรานะคะ ด้วยการรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่แทงคนอื่นข้างหลังก็คือการที่จะไม่นินทาคนอื่นนะคะเอาเรื่องของคนอื่นมาพูดกับคนนี้เอาเรื่องของคนนี้ไปพูดกับคนนู้นนะคะ หรือนินทาลับหลังนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะแล้วก็ เราจะเรียนรู้ที่เราจะรักคนอื่นให้มากขึ้นใส่ หัวใจนะคะถ่อมใจ ใจที่อ่อนสุภาพใจที่อดทนนานใจที่อดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรักนะคะ มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะที่จะ เป็น เรื่องที่ พูดถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นแบบ ของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขามีความรักที่เสียสละนะคะแบบพระเยซูคริสต์นะคะโดยผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็น หัวหน้าคณะนักร้องนะคะที่เขากำลังเดินทางไปประเทศประเทศหนึ่งนะคะในการท่องเที่ยวของเขามีผู้คนมากมายที่อยู่ในเครื่องบินที่เขาเดินทางไปด้วยกันนะคะซึ่งในวันนั้นเองนะคะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือ เครื่องบินเกิด ควบคุมไม่ได้แล้วก็ เกิดตกลงพื้นนะคะแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะคะผู้คนเนี่ยก็พากันเอาชีวิตรอดใช่ไหมคะ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเรือในเครื่องบินลำนั้น แล้วเขาไม่ได้เพียงแค่พยายามเอาตัวเองให้รอดอ่ะแต่เขาอ่ะหาวิธีการที่จะช่วยให้คนอื่นรอดไปกับเขาด้วย เขาก็ช่วยคนอื่นแล้วไปพอรอดไปหนึ่งคน เขาก็กลับมาช่วยอีกคนหนึ่งช่วยไปช่วยไปเยอะๆจนสุดท้ายแล้วอ่ะเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะทนกับ ไฟที่มันลุกโหมนะคะ จนในที่สุดเนี่ยชีวิตของเขาเสียชีวิตลงนะคะในกับไปกับเครื่องบินลำนั้นเลยนะคะ หลังจากวันนั้นเอง ในพิธีศพหรือพิธีไว้อาลัยของเขาเอง ผู้คนที่รอดจากการช่วยเหลือของเขาแล้วก็เพื่อนมากมายที่มาร่วมพิธีไว้อาลัยนะคะ ก็ได้ยกย่องกับชีวิตของคนนี้ว่าเขาเป็นคนที่มีความรักแบบพระเยซูคริสต์คือยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม ได้พูดไว้นะคะว่าผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตนนะคะ อันนี้ก็คือแบบอย่างนะคะของการรักแบบพระเยซูคริสต์รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่ว่าเราทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบถูกเรียกร้องเหมือนกับชายคนนี้ว่าคุณจะต้องเสียสละชีวิตเพื่อจะรักคนอื่น แต่ว่าวันนี้เนี่ยพระเจ้าก็ทรงให้เรารักคนอื่นในแบบเรื่องของการทำดีกับเขาช่วยเหลือเขาพร้อมอดทน พร้อมเสียสละให้กับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ อ่ะ และประการต่อไปนะคะในเรื่องเอ่อที่เราจะเรียนรู้ที่จะอดทนนะคะและเสียสละนะคะจากข้อคัมภีร์ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อสองนะคะในประการต่อมาคือการแบกกางเขนร่วมกับพระเยซูนะคะ พระองค์ไม่สนใจกับความอับอายที่ต้องตายบนไม้กางเขนนะคะ ความอับอายที่ต้องตายบนไม้กางเขนก็คือ การที่พระองค์ต้องถูกเยาะเย้ยนะคะ การที่พระองค์จะต้องเจ็บปวดอยู่บนไม้กางเขน สิ่งเหล่านั้นเนี่ย พระองค์ไม่ได้สนใจ แต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องเป็นคนได้รับนั่นเองนะคะ แต่พระพระเยซูเนี่ยได้รับแทนเราแล้วนะคะ และพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้สนใจในสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าความมุ่งมั่นของพระองค์คือพระองค์ปรารถนาที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ พระองค์เลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าถึงที่สุด แต่ว่า ในความเป็นมนุษย์ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหม พระองค์ก็คงจะมีความรู้สึกว่า เอ่อพระองค์ก็มีความกลัวเนาะ พระองค์มีความอับอาย พระองค์มีความเจ็บปวดเหมือนมนุษย์เรานะคะ พระองค์หิว พระองค์โกรธ พระองค์ แต่ว่าในเวลานั้นเอง เราถ้าเราจำเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่ พระเยซู ขึ้นไปอธิษฐานที่สวนเกสเซเมเนนะคะ ว่าพระองค์มีความทุกข์ใช่ไหมคะ และพระองค์กลัวมาก จนอธิษฐานจนเหงื่อไหลออกมาเป็นโลหิตนะคะ และสิ่งสำคัญคือพระเยซูอธิษฐานขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือพระองค์เลือกที่จะเชื่อฟังมากกว่าทำตามใจของพระองค์เองนะคะ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สามสิบเก้า นะคะ ได้พูดกับเราว่า โอ้พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นตามใจปรารถนาของพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์นี่คือสิ่งสำคัญที่พระเยซูเนี่ยปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่านะคะทำตามใจตัวเองนะคะแล้วก็พระเจ้าก็ปรารถนาให้ชีวิตของพี่น้องที่จะทำตาม สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเช่นกันนะคะซึ่งเปรียบเสมือนกับภาพที่ การแบกกางเขนนะคะที่เราจะร่วมแบกกางเขนกับพระเยซูทุกๆวันนะคะ ในการติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์พูดกับสาวกทุกคนเลยว่าถ้าผู้ใดใคร่จะตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและแบกกางเขนของตน และแบกทุกวันและตามเรามานะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของการเขนในสมัยก่อนมันก็คือเครื่องประหารชีวิตใช่ไหมคะมันก็คือการที่ไปนำเราไปสู่ความตายนะคะแต่เมื่อเราทุกคนเนี่ย รับกางเขนของพระเยซูมาแบกไว้ก็คือการยอมรับ การตายต่อตัวเองนะคะที่เราจะ ยอมที่จะเชื่อฟังพระเยซูนะคะด้วยการอดทนและเสียสละนะคะซึ่ง เราสามารถที่จะแบกกางเขนของพระองค์เนี่ย ได้หลายๆวิธีนะคะ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ พระเจ้านะคะปรารถนาคือการละทิ้งความบาปนะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งก็พูดถึงว่าเพราะฉะนั้นขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่นนะคะซึ่งถ้ามีสิ่งหนึ่ง สิ่งใดในชีวิตของเรานะคะในเวลานี้นะคะที่ มีเป็นความบาปที่เรายังไม่ได้สารภาพหรือเราต้องการละทิ้งกับกับพระเจ้าก็ให้เรา พูดคุยกับพระเจ้าของเรานะคะแล้วก็อย่างที่สองนะแบกกางเขนทุกวันเนี่ยเราสามารถอยู่ด้วยการฝึกฝนตัวเองนะคะการเชื่อฟังพระเจ้านะคะด้วยความอดทนมีวินัยในการอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ติดสนิทกับพระเจ้านะคะแล้วก็ควบคุมชีวิตนะคะโดยการที่ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของการทุบตีร่างกายแล้วก็ควบคุมมันนะคะซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าถ้าเราฝึกฝนชีวิตเพื่อชีวิตของเราเนี่ยจะมีวินัยกับพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าจะสามารถใช้การในชีวิตของเราได้นะคะ ฉะนั้นเองนะคะในประการที่สามเองนี้นะคะก็คือการที่เราจะเรียนรู้ที่เราจะอดทนเสียสละนะคะเพื่อจะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรานะคะได้ฟังมาแล้วสามประการใช่ไหมคะประการแรกคือ การที่เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใช่ไหมคะให้ ถ้าเรายังอดทนไม่พอเสียสละไม่พอ ก็รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโดยพระเจ้าเติมเป็นผู้เติมเต็มนะคะให้ชีวิตของเราเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่อดทนและเสียสละได้อย่างที่สองคือการที่เราจะรักคนอื่นอย่างที่พระเยซูทรงรัก ก็คือการรักแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเองอย่างที่สามคือการที่เราจะแบกกางเขนกับพระเยซูทุกๆวัน คือการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างถึงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละทิ้งความบาปการฝึกฝนตัวเองในเรื่องของวินัยฝ่ายวิญญาณนะคะที่พูดไปเมื่อกี้นะคะมันคือสิ่งที่จะพาเราอะไปถึงจุดสำเร็จในการติดตามพระเยซูคริสต์นะคะ และสิ่งสุดท้ายนะคะคือการที่การที่เราจะร่วมกับชัยชนะของพระเยซู ในข้อคัมภีร์สุดท้ายในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสองพูดถึงว่าเพื่อความยินดีที่รออยู่นะคะพระองค์ได้นำพระองค์ได้นั่งอยู่ทางขวาของบัลลังก์ของพระเจ้านะคะพูดถึงความยินดีที่รออยู่พระเยซูอ่ะได้ทำแผนการของพระเจ้าได้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะและตอนนี้บัดนี้อ่ะพระองค์ก็ทรงสวมสัญลักษณ์หนึ่งก็คือมงกุฎนะคะที่เป็นมงกุฎแห่งชัยชนะนะคะที่พระเจ้าทรงประทานให้กับพระเยซูพระสิริของพระเจ้าอ่ะกลับคืนมาแล้วนะคะและพระองค์ได้อยู่ครอบครองกับพระเจ้าที่บนแผ่นดินสวรรค์นะคะ ก่อนที่จะไปถึงมงกุฎแห่งชัยชนะนี้นะคะทุกคนเนี่ยต้องร่วมในการที่จะสวมมงกุฎหนามนะคะที่พระเยซูนะคะได้ทรงสวมใส่นะคะคนคนทั่วไปเนี่ยมักมองว่ามงกุฎหนามเนี่ยหมายความว่าการถูกประณามการถูกเยาะเย้ยการถูกลงโทษของผู้กระทำผิดนะคะสะสมแล้วนะคะ หรือว่าความเจ็บปวดที่เขาควรจะได้รับการกล่าวโทษความอับอายต่างๆนะคะแต่ในมุมมองของพระเยซูนะคะ การที่ มงกุฎเนี้ยมันเหมือนกับชัยชนะที่พระเยซูได้รับนะคะเมื่อความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยพระเยซูไม่ได้สนใจใช่ไหมคะแต่พระเยซูเนี่ยแบกรับเอาความผิดบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์แล้วมงกุฎเนี้ยก็เปรียบเสมือนว่าพระองค์มีชัยชนะแล้วนะคะต่อซาตานต่อความผิดความบาปแล้วก็พระองค์เนี่ยได้ทำภารกิจที่พระเยซูเนี่ยได้พระเจ้าเนี่ยประทานให้นะคะได้สำเร็จแล้วนะคะ ฉะนั้นจากมงกุฎหนามเปลี่ยนเป็นมงกุฎแห่งชีวิตหรือมงกุฎแห่งชัยชนะนะคะที่พระเจ้าทรงประทานให้กับพระเยซูและพระองค์ก็จะทรงประทานให้กับ เราทุกๆคนด้วยเช่นกันนะคะมันเป็นเหมือนกับบำเหน็จและรางวัลสูงสุดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับทุกๆคนที่มีความอดทนความเสียสละใน การใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะที่เราจะ ร่วมทนทุกข์กับพระเยซูนะคะเราจะได้ศักดิ์ศรีอันเป็นนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ด้วยเมื่อเราร่วมทนทุกข์กับพระเจ้า นั่นก็คือพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกไว้นะคะในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองบอกว่าผู้ที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงประสัญญา แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์นะคะ พี่น้องคะเราจะไปรับมงกุฎแห่งชีวิตด้วยกันอาเมนไหมคะ อาเมนนะคะอ่ะ และสิ่งนี้นะคะมันก็เป็นคำถามที่ย้อนกลับมาสาวกในตอนนั้นที่พระเยซูเรียกร้องเขาให้ เสียสละ นะคะ อ่ะสาวกถามว่าเสียสละทำไมข้าพระองค์จะได้อะไรพระเยซูตอบเขาว่าเรา ผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิง หรือบิดามารดาหรือลูกหรือไร่นาเพราะเห็นแก่นามของเราผู้นั้นจะได้ผลร้อยเท่าและชีวิตนิรันดร์นะคะ การที่ พระธรรมตอนนี้นะคะพระเยซูก็เหมือนกับสัญญาว่าคุณจะได้ผลร้อยเท่าชีวิตนิรันดร์มันเป็นเหมือนกับ ผลแห่งการที่ ความเรื่องของความอดทนและเสียสละนะคะเขาจะได้สิ่งที่คุ้มค่านะคะแล้วพระเยซูก็ยังทรงสอนนะคะในเรื่องของการที่เขาจะเห็นเรื่องของคุณค่าแห่งแผ่นดินสวรรค์นะคะเมื่อเขาเสียสละในการติดตามพระองค์แล้วสิ่งสำคัญที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อ ติดตามตามหาประกาศกับคนบาปใช่ไหมคะฉะนั้นสาวก ทุกคนนะคะพระเยซูสอนให้เราเห็นคุณค่าแห่งแผ่นดินสวรรค์การประกาศข่าวประเสริฐนะคะก็คือการที่เรากลับไปทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูนั่นเองนะคะในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้าถึงยี่สิบนะคะได้พูดถึงว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนะคะนี่คือ สิ่งที่เป็นพระมหาบัญชานะคะการที่พระเจ้าปรารถนาให้สาวกทุกคน เรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับความอดทนและเสียสละคือ งาน และแผ่นดินของพระเจ้าหรือพันธกิจของพระเจ้านั่นเองนะคะ อ่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะมีสี่ประการนะคะที่พูดถึงว่าเราจะอดทนและเสียสละนะคะเพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จได้มีอยู่สี่เรื่องคือ หนึ่ง รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะให้ชีวิตของเรามีพระเยซูเป็นผู้นำนะอย่างที่สองรักคนอื่นอย่างที่พระเยซูทรงรักนะคะคือความรักแบบไม่มีเงื่อนไข อย่างที่สามคือแบกกางเขนร่วมกับพระเยซูนะคะ มีชีวิตที่ฝึกฝนในการเรียนรู้เรื่องของการเชื่อฟังนะคะ พระเจ้า และอย่างที่สี่คือการร่วมในชัยชนะกับพระเยซู คือการไปมองไปถึงความยินดีที่อยู่ข้างหน้า ความหวังว่าเราจะไปรับมงกุฎนะคะ แห่งชีวิตด้วยกันนะคะ เชื่อว่าทุกคนกำลังอยู่ในขบวนการที่เรากำลังเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรียนรู้เรื่องของความอดทนและเสียสละ ค่อยๆรักคนอื่น แบบที่พระเยซูทรงรัก เชื่อฟังฝึกฝนวินัยกับพระเจ้านะคะ ให้ในการแบกกางเขนร่วมกับพระเยซูนะคะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ การที่เราจะได้รับรางวัลแห่งชีวิต หรือมงกุฎแห่งชีวิต เราไม่ได้เป็นผู้ตัดสิน แต่พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินนะคะ เพราะว่าพระองค์จะ ดูการกระทำของเรา นะคะ แล้วก็พระเจ้าก็จะเป็นผู้มอบให้กับชีวิตของเราทุกๆคนนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ ที่อยากจะบอกก็คืออย่าทิ้งพระเยซูนะคะ ฮีบรูบทที่สิบ ข้อ สามสิบห้า ถึง สามสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่าน อันจะนำมาซึ่งบำเหน็จยิ่งใหญ่ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความทรหดอดทน เพื่อท่านจะสามารถทำตามพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น เพราะอีกเพียงไม่นาน พระองค์ผู้จะเสด็จมาก็จะเสด็จมาและไม่ทรงชักช้า แต่คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และถ้าเขาหันกลับ เขาจะไม่พอใจในคนนั้นเลย แต่พวกท่านเองไม่ใช่พวกที่หันกลับ และถึงซึ่งความพินาศ แต่เป็นพวกที่เชื่อมั่นถึงความให้ชีวิตปลอดภัย อาเมนนะคะ ถ้าชีวิตของเราไม่เรียนรู้ที่จะอดทนหรือเสียสละ แล้วเราก็ทิ้งความเชื่อนี้ไป เหมือนกับเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้ถึงว่า เราอย่าเป็นคนที่หันกลับหรือว่าละทิ้งความเชื่อนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นคนที่ อดทนและเสียสละเพื่อจะไปถึง จุดสุดท้ายของความเชื่อคือการไปอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์นะคะ แล้วก็รับรางวัลแห่งชัยชนะกับพระเยซูนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ